ไหนดูหน่อย
แป๊บนึง วันนี้ก่อน โอเค
นะ
คนไว้วันนี้วันเดี๋ยวจะ
นะครับ
ได้ไปทำหน้าปกช่อง ไปดูใกล้ๆ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ดีก็เติมไปเลยเพื่อนโอ้โห มาแล้วครับมาเล่นเกมนี้กับผมหน่อยครับ ใครก็ได้มาแบกผมหน่อยครับ เล่นฟรีจัง <laughs> เล่นไม่เป็นครับนาวตอนนี้อะครับนาว จะเล่นเลยครับผมจะเล่นเรืออยากฟาร์มตังอะ สัก1,000-2,000ไป He's my
พีทไหมครับ พีทอ่านมาไม่ครับ
ใครบินอ่ะ อ๋อ เพื่อน <laughs> เพื่อนผมเองไลฟ์แจกตัวหน่อยครับรอนานแล้ว
เลือก
งั้น
ไว้แจกตัวหน่อย
รอกันเสาร์อาทิตย์เลยครับเสาร์อาทิตย์ วันนี้อัปเดตนะผมไม่ได้เลย นอกจากที่จะได้เดียวก็คือเบลลอดกอดได้อย่างเดียวเลย คือ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรผิดปกติเลย
มันยังปกติอยู่ปกติโอเค
อย่าเอาเรือไปชนกันดิ
ลอย ไม่ชนหรอก
ชนเดี๋ยวรถมันก็ระเบิด
โอ้เฮ้ยโอ้ยมอเตอร์โดน มอเตอร์โดนเล่นมอเตอร์โดนเล่น ลอยไปนิดนึงลอยไปนิดนึง
ก็เปิดลูกโป่ง
ลูกโป่งไง ลูกโป่
แล้วก็พุ่งไปด้านหน้าเลยเพียงไม่ต้องหยุด
งไง ต้นไปไหนอะต้นไปนู่นแล้ว
เป็นผมเอาโทบูมาด้วย
โอ้โห อาบน้ำ ครับครับครับ please Minecraft ยังครับผม โอเคผมมาถึงด่านนี้แล้วโอ้โห
ระวังนะมันอาจจะยิง
ใครตายแล้วน่ะ <laughs> ใครตัวแตกนะฮะ ว้า ว้าอย่าโจมตีข้าเลย เฮ้ยต้นเป็นยุงต้นโดน อุ้ยเอาโดนพัง ชิบไก่ บินไป โอเคบินได้อยู่บินได้อยู่ เล่นด้วยได้นะครับ หรือว่าจะเอาเกมอื่นก็ได้เพราะว่า เล่นหมดตอนนี้ จะเล่นบาเกนหรือมั่ง เอามาเลยเราก็มาเลยเกม เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันโดนนี่ไง อึส อุ้ยอุ้ย ชิบไก่ชิบไก่แล้ว โอ้โดนเต็มเต็มบิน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 เพื่อนบิน เออ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ กลับลงนิดนึงอ่ะไปไปไปอะไรนั่น โอ้โหดูทรงเหมือนไปไม่ได้เลย ปลาปักเป้ายังมี โอ้โหปลาปักเป้าลอยได้ มันลอยไปได้แบบนี้มันอยู่ตั้งแต่บนพื้นมันบอกโอเคเห็น วันนี้เข้ามาดูอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าแบบ อีก2-3 วันจากนี้โอ้โห เรือแตก เกิดใหม่ สีขาวเขายังไม่กดออก อุ้ย64 อันน่ะได้เยอะมาก64ทอง เก็บทองเยอะๆเลย เรือพัง เดี๋ยวรับ สายเดี๋ยว รับสายไหม รับสายรับสาย ทำไมไม่ เห็นมือครับตอนเล่น นะ แป๊บโอ้ มาแล้วมาแล้วครับสวัสดีครับ ไปเลยไปเลย โอเคเพื่อนผมบอกงั้นเรื่องว่าโทรมันจะอันนี้ได้หรือเปล่ามันจะโทรทุกคนจะได้ยินหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ เอาของผมไม่เอาอะไรครับ โอ้ของผมไหมเครื่องบินตัวอะไรอะเครื่องบิน ในเกมเลย
ซูเบโร
โอ้ พุ่งไวพุ่งไวเรือผมว่าเรือมันแรงเรือมันแรง <laughs> ไปเลยไปเลยแต่ลอยไม่ได้โอ้ข้อเสีย แต่หนักนะ เรืออ้ายหนัก เราไปเลยเราไปเลยเดี๋ยวติดสปีดโบ๊ทขึ้นมา ไปเลยอย่าชนอะไรอย่าชนอะไร มันคุมยาก เพราะปีกมันใหญ่เนี่ย มาตรงนี้ตรงนี้เอ้ยเทอร์โบใครนั่นน่ะ เรือใครวะนั่นน่ะ เศษซากอารยธรรม ใช้เป็นโล่กำบังก่อนดีกว่า โอ
สีอะไรเนาะ
้ ไอ้คนแดงไอ้คนแดงตัวอะไรอะครับ
อยู่สีอะไรอ่ะ สีเขียว
ในแมปอะไรอะครับมีแมปอะไร จิ๊บแล้วไง เทอร์โบพังแม่นึง มาแล้วครับสวัสดีครับ เทอร์โบ อุ้ยตรงนี้ถ้าผมเลื่อนไปมันจะไม่โดน damage เชื่อ นี่ไม่โดนไม่โดนนี่เท่อยู่เท่อยู่ โอ้ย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  เอ้าเพื่อนผมไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายเอ้าผมก็เหมือนกันเอ้าเก้าอี้พังอ่ะ ตามสภาพ นะครับจับรีเล็กรีเล็ก อ๋อทีเล็กใช่ไหมครับจับให้ได้นะครับผม เกมอะไรนั่น <laughs> เดี๋ยวจะสร้างเรือที่ ต้องอึ้งตาแตก ไลฟ์สดเลย ส่วนใหญ่ก็ไปโรงเรียนน่ะเลยครับแล้วก็ไม่ว่างด้วย ก็เลยส่วนใหญ่ก็จะลงคลิปไปก่อนลงคลิปก็ขี้เกียจกัน ไม่รู้จะเอาแนวอะไร ไปเลย กูเลย ไปเลย รอซากไปก่อนเนี่ยเศษซากอะไรจะทำ ไอ้ต้นนี้ละ
อะไรระเบิดอะไรอะ ฮะ
นี่ใครรอเศษซากอะไรจะทำ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ ไอ้ต้นมันไม่รอ
พี่แบงค์ สีอะไรสีเขียวโอเค
นั่นกับมึง
เชิญไปแล้วอ่ะ โอเคกดเข้าเลย มาแล้วพี่ยังมาแล้ว
โอ้กดเริ่มก่อนเนี่ยเอาไอ้พวกนี้ออกก่อน
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ย
ผมขอนี่ก่อน
โทรได้ยัง มาโทโอ้โห โปก็ช้าอยู่นั่น ผมโดนเลยคือสนิทเลยผมเสียใจมาก โอ้โห
ฮะผมโดนเลิกเพื่อน
เออ เนาะ
ผมโดนเลิกเพื่อนสนิทในโรงเรียนผมเสียใจมาก
เขาชื่ออะไร ส่งชื่ออีกโอ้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 โคหักแอะ
เขาชื่ออะไร
แต่วันนี้ผมอาจจะไลฟ์แค่ชั่วคราวนะครับ เพราะว่าแบบมันต้องเล่นกับเพื่อนอ่ะมัน แต่ผมโดนล้อชื่อพ่อ ประจำ
แต่ทักทายอีกรอบโอ้โหสุดยอด ทักทายสองครั้งในครั้งเดียวเนี่ย
ปักหมุดปักหมุดข้อความ
ปักหมุดข้อความ
นะครับ เดี๋ยวพฤหัสมาแจกก็ได้ครับผมเอาโปมีตัวแจกไหมล่ะ พฤหัส
มี
มีนะห้ามโกหกนะ
มี
เออ
อืม
ต้องห้าตัวขึ้น ห้าตัวขึ้น ห้าตัว
ไม่อยากไปริ้วจิตาเล่แบบ วันเด็กวันเหรอ
อืม
โอ้
เดี๋ยวเจอกันพฤหัสนะครับผม เดี๋ยว แจกห้าตัว
ผมฝันไปแล้วหรือเปล่า
แจกไปเลยห้าตัวไหมครับ เอาไหมเนี่ย ลุยเลยไหมครับ เอาไหมห้าตัวหนึ่ง
โอ้
โอเคนะครับ